ทุกวันนี้ค่าของกิน ค่าน้ำมัน ค่าเช่าบ้าน พากันขึ้นเร็วกว่าจรวด บางทีไปตลาดเช้ากับเย็นราคาไม่เท่ากันด้วยซ้ำ แต่ค่าแรงนี่สิ ขึ้นช้าจนบางครั้งรู้สึกว่ากว่าจะได้ขึ้นอีกที อาจแก่พอจะเกษียณแล้วก็ได้ แต่ปี 2025 บรรยากาศในอาเซียนเปลี่ยนไป หลายประเทศเหมือนจะนัดกันกดคันเร่ง ปรับค่าแรงแรงๆแบบไม่เกรงใจนายจ้าง บางที่ขึ้นแบบชวนให้คนหันหัวเรือกลับจากต่างประเทศมาทำงานบ้านตัวเอง วันนี้ช่องชีวิตติดTOP จะพามาดูว่ามีประเทศไหนบ้างที่ขึ้นค่าแรงแบบติดเทอร์โบ แล้วไทยอยู่ตรงไหนกันแน่ จะติด top หรือยัง ต้องลุ้นอยู่ การจัดอันดับนี้เราวัดจากเปอร์เซ็นต์การเพิ่มขึ้นของค่าแรงขั้นต่ำในปี 2025 เทียบกับปีก่อน ซึ่งแต่ละประเทศมีวิธีคิดต่างกัน บางประเทศใช้ระบบรายวัน บางประเทศคิดเป็นรายเดือน เราเลยตีค่าเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบให้ดูง่ายๆ เพื่อให้เข้าใจว่าที่ไหนขึ้นแรง ที่ไหนขึ้นน้อย และเล่าให้เพลินไปพร้อมกัน
หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆ แค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติมติดต่อไปได้เลยที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องชีวิตติด TOP ด้วยนะครับ
อันดับที่ 10 ประเทศสิงคโปร์ ประเทศที่เงินเดือนเฉลี่ยสูงสุดในอาเซียน และขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางการเงินของภูมิภาค ถึงเขาไม่มีค่าแรงขั้นต่ำแบบตายตัวทั้งประเทศ แต่รัฐบาลก็เข้ามากำหนดเพิ่มค่าแรงในบางอาชีพ เช่น พนักงานทำความสะอาด คนขับแท็กซี่ หรือผู้ดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นอาชีพที่คนสิงคโปร์เองไม่ค่อยอยากทำ ตัวเลขเพิ่มขึ้นเฉลี่ยราว 4.4%ฟังดูไม่เยอะ แต่ถ้าเทียบกับฐานเงินเดือนที่สูงอยู่แล้ว มันก็เหมือนเพื่อนคนรวยที่ยื่นชาไข่มุกแก้วใหญ่ให้เพิ่มอีกหนึ่งแก้วโดยไม่ต้องขอ อันดับที่ 9 ประเทศไทย ปีนี้เปิดมาพร้อมข่าวใหญ่ ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในบางจังหวัดเป็น 400 บาทต่อวัน จากเดิม 337 ถึง 370 บาท เพิ่มสูงสุดกว่า 15%แต่ถ้าคิดเฉลี่ยทั้งประเทศตามรายงานจะอยู่ราว 4.7%เท่านั้น ซึ่งในกรุงเทพหรือหัวเมืองใหญ่ ตัวเลขนี้อาจไม่เพียงพอให้หายใจโล่งนัก แต่สำหรับบางจังหวัดที่ค่าครองชีพต่ำกว่า นี่คือเงินเพิ่มที่ช่วยให้ใช้จ่ายได้คล่องขึ้นมาก อันดับที่ 8 ประเทศมาเลเซีย เพื่อนบ้านใต้บ้านเรานี่มาแรงจริง ๆ รัฐบาลประกาศปรับจาก 1,500 ริงกิตต่อเดือน เป็น 1,700 ริงกิต เริ่มใช้บางพื้นที่ตั้งแต่กุมภาพันธ์ และครอบคลุมทั่วประเทศสิงหาคม 2025 คิดเป็นการเพิ่มขึ้น 13.3%ถ้าเปรียบกับบ้านเราก็เหมือนนายจ้างประกาศโบนัสก้อนใหญ่ต้นปี แต่ถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ยรวมทั้งประเทศจะอยู่ที่ราว 5%ซึ่งก็ยังถือว่าสูงและตามทันค่าครองชีพ อันดับที่ 7 ประเทศฟิลิปปินส์ขึ้นเฉลี่ย 8% โดยจะเน้นขึ้นให้กับพื้นที่เมืองใหญ่ที่ค่าครองชีพสูง เช่นมะนิลา เซบู และดาวาว แต่ในชนบทหลายแห่งยังขึ้นน้อย ทำให้แรงงานจำนวนมากยังคงเลือกไปทำงานต่างประเทศ และส่งเงินกลับบ้าน ซึ่งถือเป็นรายได้สำคัญของประเทศ อันดับที่ 6 ประเทศเวียดนาม ประเทศนี้มีการแบ่งโซนค่าแรง 4 ระดับ ฮานอยกับโฮจิมินห์อยู่ในโซนสูงสุด ปีนี้เขาขึ้นค่าแรงเฉลี่ย 6.7% แต่บางจังหวัดในภาคเหนือและภาคสูงกลาง กลับได้ปรับพิเศษถึง 11.7% เพื่อดึงแรงงานให้อยู่ทำงานในบ้านเกิด แทนที่จะย้ายเข้าเมืองใหญ่แทน อันดับที่ 5 ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศหมู่เกาะที่ค่าแรงต่างกันอย่างสุดขั้วระหว่างเมืองหลวงกับพื้นที่ห่างไกล รัฐบาลประกาศขึ้นเฉลี่ย 6.5% ฟังดูไม่มาก แต่เมื่อเอาไปคูณกับจำนวนแรงงานหลายสิบล้านคน เงินที่หมุนในระบบเศรษฐกิจก็เพิ่มขึ้นเป็นมหาศาล อันดับที่ 4 ประเทศเวียดนามในบางจังหวัด ขึ้นเกือบ 12%เพื่อแข่งดึงแรงงานกับภาคอุตสาหกรรมที่กำลังบูมหนัก ทั้งโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งทอ และการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ การขึ้นแรงแบบนี้ช่วยให้โรงงานในพื้นที่ไม่ต้องพึ่งแรงงานจากเมืองใหญ่เพียงอย่างเดียว อันดับที่ 3 ประเทศมาเลเซีย ถ้าใช้ตัวเลขจากประกาศล่าสุดของรัฐบาล การขึ้นค่าแรงครั้งนี้อยู่ที่ 13.3%พร้อมมาตรการควบคุมค่าครองชีพควบคู่ เพื่อป้องกันไม่ให้ของแพงตามทันเร็วเกินไป ถือว่าเป็นการขึ้นที่มีแผนรองรับ ไม่ใช่แค่เพิ่มแล้วปล่อยตลาดไปตามยถากรรม อันดับที่ 2 ประเทศไทยในบางจังหวัด ปีนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในครั้งที่การปรับค่าแรงสร้างเสียงฮือฮามากที่สุดในรอบหลายปี จากเดิมที่อยู่ประมาณ 337 บาทต่อวัน ถูกปรับขึ้นไปเป็น 400 บาทต่อวันในทันที คิดเป็นการเพิ่มขึ้นกว่า 15%ซึ่งในโลกของแรงงานตัวเลขแบบนี้ถือว่ามหาศาล เพราะถ้าทำงานครบเดือน เงินเพิ่มขึ้นอาจเทียบเท่ากับรายได้เสริมอีกหนึ่งงานเล็ก ๆ เลยทีเดียว หลายคนบอกว่าการปรับครั้งนี้ทำให้หายใจได้โล่งขึ้น สามารถซื้อของจำเป็นได้โดยไม่ต้องคิดหนักทุกครั้ง หรือมีโอกาสเก็บเงินสำรองมากขึ้น แม้จะไม่มากนัก แต่ก็เป็นความรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเหรียญย่อมมี 2 ด้าน ในมุมของนายจ้าง โดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดเล็กและขนาดกลาง การปรับขึ้นแบบก้าวกระโดดนี้ แปลว่าต้นทุนค่าแรงพุ่งขึ้นทันที เช่นร้านอาหารขนาดเล็กที่มีพนักงาน 5 คน อาจต้องจ่ายเพิ่มหลายพันบาทต่อเดือน หรือโรงงานที่มีพนักงาน 100 คน อาจต้องจ่ายเพิ่มหลักหมื่นถึงหลักแสน ซึ่งในภาวะที่ราคาวัตถุดิบ และค่าน้ำค่าไฟก็ขึ้นอยู่แล้ว บางธุรกิจอาจต้องปรับราคาสินค้า ลดต้นทุนในด้านอื่น หรือแม้แต่กระทั่งลดจำนวนพนักงานลงเพื่อให้อยู่รอด ผลลัพธ์จึงเป็นภาพที่ซับซ้อน ด้านหนึ่งแรงงานมีรอยยิ้ม เพราะรายได้สูงขึ้น แต่อีกด้านธุรกิจบางแห่งก็เริ่มวิตกกังวลว่า ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จะกระทบความสามารถในการแข่งขันหรือไม่ และถ้าไม่ปรับตัวทัน อาจส่งผลให้ตลาดงานมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอนาคต อันดับที่ 1 ตกเป็นของไทยในพื้นที่ที่ได้ 400 บาทต่อวัน การปรับครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของเปอร์เซ็นต์การขึ้นค่าแรงในอาเซียนปี 2025 จากข้อมูลล่าสุดยังไม่มีประเทศไหนทำได้แรงกว่านี้ การเพิ่มจากเดิมเพียงหลัก 10 บาทต่อวัน อาจฟังดูไม่เยอะสำหรับบางคน แต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว นี่คือการก้าวกระโดดอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในบริบทของเศรษฐกิจไทยที่ค่าแรงขึ้นช้าติดต่อกันหลายปี สำหรับแรงงานในพื้นที่ที่ได้รับ 400 บาทต่อวัน การเปลี่ยนแปลงนี้หมายถึงรายได้ที่มั่นคงขึ้น การซื้อของจำเป็นในชีวิตประจำวันไม่ต้องตัดทอนมากเหมือนเมื่อก่อน บางครอบครัวที่ต้องส่งลูกเรียน หรือมีภาระผ่อนบ้าน ก็รู้สึกว่ามีช่องว่างให้หายใจมากขึ้น ถึงแม้จะยังไม่ถึงขั้นเหลือใช้ แต่ก็ช่วยลดความกดดันในชีวิตประจำวันได้ แต่หากมองในภาพรวมของประเทศ การขึ้นค่าแรงแบบสูงเฉพาะบางพื้นที่ก็มีข้อจำกัด เพราะจะเกิดช่องว่างระหว่างจังหวัดที่ได้ค่าแรงสูง กับจังหวัดที่ได้ค่าแรงต่ำกว่า บางแรงงานเลือกที่จะย้ายถิ่น เพื่อมาทำงานในพื้นที่ที่ได้ 400 บาทต่อวันทำให้เกิดการกระจุกตัวของแรงงานในบางจังหวัด ส่งผลให้ตลาดแรงงานในพื้นที่เหล่านั้นตึงตัว และอาจทำให้ค่าครองชีพในพื้นที่เหล่านั้นพุ่งขึ้นตามไปด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับเวียดนามและมาเลเซีย แม้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์การขึ้นของสองประเทศนั้นจะไม่สูงเท่ากับไทยในบางพื้นที่ แต่สิ่งที่พวกเขามีคือความสม่ำเสมอ และการปรับที่ครอบคลุมทั้งประเทศ การขึ้นแบบทั่วถึงทำให้แรงงานทุกภูมิภาครู้สึกว่าได้รับความเป็นธรรม และไม่เกิดแรงดึงดูดให้คนย้ายถิ่น เพียงเพราะค่าแรงต่างกันมาก ในระยะยาว ไทยอาจต้องคิดกลยุทธ์การขึ้นค่าแรงที่กระจายตัวได้ดีขึ้น ไม่ใช่พุ่งแรงเฉพาะบางพื้นที่ เพราะแม้จะเป็นแชมป์เปอร์เซ็นต์จะดูดีในข่าว แต่ถ้าไม่ทั่วถึงก็อาจสร้างปัญหาด้านโครงสร้างตลาดแรงงาน และต้นทุนชีวิตของคนในพื้นที่อื่น ๆ ได้เช่นกัน สรุปแล้วปี 2025 อาเซียนเหมือนแข่งกันเร่งเครื่องค่าแรง ใครขึ้นแรงก็หวังดึงคนให้อยู่ในประเทศ ใครขึ้นน้อยก็เสี่ยงเสียแรงงานให้เพื่อนบ้าน ส่วนไทยเราแม้จะเป็นแชมป์ในบางพื้นที่ แต่โจทย์ใหญ่คือทำอย่างไรให้ขึ้นได้ทั่วถึงและยั่งยืน เพื่อให้แรงงานอยู่ได้สบายขึ้น และธุรกิจก็ยังไปต่อไหว คุณคิดว่าการขึ้นแบบนี้เพียงพอแล้วหรือยัง หรือควรกดคันเร่งเพิ่ม คอมเมนต์บอกกันไว้ แล้วเจอกันในคลิปหน้า